ครับ สวัสดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยก็ยืนแนวต้านที่คุณวิกิตมองคือ1515 15ขึ้นมายืนแตะที่1521ตอนนี้แล้วนะคะ
ครับ
เมื่อเช้าเรามองกันแค่นั้นเองตอนนี้ทะลุมาแล้ว
ครับ ครับ ก็ยังรออยู่ฮะ เป้าของรายสัปดาห์
ค่ะ
1,530 จุดนะครับ
อ๋อต้าน
ว่าจะได้เห็นวันไหน
ค่ะหนึ่งต้าน
ครับ มันไม่ใช่เชิงต้านหรอก
แข็ง
มันจะเป็นจุดที่บอกว่าตลาดจะเปลี่ยนเทรนไปกลับตัวขึ้นเลยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ถ้าผ่าน 1530 ได้ แต่ถ้าผ่านไม่ได้ก็จะกลับลงมาตั้งหลักใหม่
ค่ะ
โดยมีข้อแม้ว่าควรจะต้องยก higher low ขึ้นไป
ยกต่ำไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆ
ยกต่ำขึ้น ใช่ ยกจุดต่ำสุดสูงขึ้นไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าแนวรับรอบนี้ลงมาเนี่ยนะครับ ก็ตรงบริเวณ 1,515 จุดนะครับ 1,510 จุดจะเป็นแนวรับนะครับ
ค่ะ
ส่วนการ stop loss สำหรับการเข้าซื้อในรอบนี้เนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ 475 จุด ถ้าวันไหนเห็นหลุดตรงนี้อีกนะครับ
ค่ะ
ขายทันที นะฮะแต่ถ้ายืน
ตัวเลขสำคัญที่สุดตัวเลข stop loss คือ1475นะคะ
ใช่ แต่ถ้ายืนได้โอเคนะครับ
ค่ะ
ก็แล้วกันไป ถ้าเพิ่งซื้อกันวันนี้ 2 วันนี้เนี่ยนะครับ ก็ยังถือว่าโมเมนตัมตลาดเนี่ยน่าจะยังคงเลือกลงทุนเป็นรายตัวได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นได้มากกว่าดัชนีอยู่นะครับ
ค่ะเมื่อวันอาทิตย์คุณวิกิตยังพูดถึงหุ้น AI หุ้น TRC หุ้น Demco
ครับ
สามตัวนี้คุณวิกิตยังยืนยันที่จะให้นักลงทุนเข้าลงทุนต่อเนื่องหรือเปล่าคะ
ก็ถ้าคนที่นะครับเล่นรอบซื้อตามไปเมื่อวันศุกร์หรือว่าซื้อเปิดเช้าวันนี้
ตอนเช้าค่ะ
TRC นะครับ แนวต้านนะครับ ถ้ายังดีดไม่พ้น 12.9 หรือ 13 บาทนะครับ ภายในวัน 2 วันนี้ ล็อกกำไรขึ้นมาก่อน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็หาจังหวะค่อยมาซื้อคืนใหม่เมื่ออ่อนตัวลงมานะครับสำหรับตัว TRC อันนี้สำหรับคนที่เล่นรอบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เล่นสั้นๆแต่ก็อ่อนตัวลงมาค่อยหาจังหวะซื้อใหม่ครับนะฮะ
ค่ะ
ตัวของ AI นะครับ ตัวนี้เพิ่งจะกลับตัวขึ้นมา แล้วก็ผมคิดว่าแนวต้านเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก 13 บาท ถึง 13 บาท 30 สตางค์ นะครับ ก็ยังถือว่ามีแกลบต่อไปได้อีกนิดนึงนะครับ ก็ลองถือลุ้นดูแล้วกันสำหรับตัวของ AI นะครับ ถ้าเบรกได้ก็ถือยาวไปเลย
ตัว AI เนาะเพราะมันยังมีเรื่องราวต้องไปดูใน
ครับ
Facebook ของเรา <laughs> รายละเอียด3วันติดๆกันแล้วที่พูดถึง
ครับใช่ ครับ ครับ นี่ก็จะเป็น2ตัวละนะครับ ส่วนตัวเดมโก้
ค่ะ
นะครับ ราคานี่ขึ้นน้อยกว่าชาวบ้านเขา
ค่ะ
นะครับ เพราะหุ้นหนักกว่า แต่ทีนี้ถ้ามองกันเนี่ย ก็น่าจะมีโอกาสดีดตัวขึ้นมาแถวตรงแนวต้านนะครับ 15 บาท 80 หรือว่าแถวประมาณ 16 บาทแล้วกันตัวเลขกลมๆนะครับ
ค่ะ
แต่ 16 บาทถ้าผ่านขึ้นไปได้ก็ let profit run ไป
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าผ่านไม่ได้ขายก่อน มารอซื้อใหม่แถวประมาณ แนวรับหลักของรอบนะครับหรือว่าไม่มันยกสูงยกโลสูงขึ้นวันไหนก็ค่อยกลับมาคืน นะครับแต่ตอนนี้ก็คืออาจจะถือไปรอลุ้นอีกสักนิดหนึ่งวันสองวันนะครับหุ้นที่ผมแนะนำเอาไว้ก็รอแถวแนวต้านก็ได้ครับถ้ายังดีดไม่ผ่านก็ขายเล่นสั้นมาก่อนถือเงินสดนะครับเพื่อรอจังหวะว่าตลาดเนี่ยทะลุ1530แล้วเล่นต่อหรือว่าไม่ทะลุแล้วย่อตัวลงมาเราจะได้ซื้อคืนในอีกราคาหนึ่งได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะก็สถานการณ์ตลาดในตอนนี้คนที่ไม่กล้าให้ยืนรอต่อไปใช่ไหมคะ
คนที่ไม่กล้าใช่ครับถ้าใครที่ยังถือเงินสดอยู่นะครับแล้วยังไม่อยากเข้ามาในตลาดวันนี้ให้รอดูกลางสัปดาห์ครับว่าตลาดยืนได้ไหมมีการย่อตัวลงยังไงบ้างนะครับถ้าย่อลงไม่เยอะแล้วอย่างที่ผมเรียนนะครับยกจุดต่ำสุดสูงขึ้น
ค่ะ
นะครับก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีละในการ follow buy
ค่ะ
นะครับเงินที่เตรียมเอาไว้กระสุนที่เตรียมเอาไว้ก็ยิงเข้ามาได้เลยนะครับ
ในบริเวณ1530
ถ้ามันผ่านขึ้นไปได้นะครับแต่ถ้าผ่านไม่ได้ก็ถือเงินสดรอนะครับว่ามันยกสูงยกจุดต่ำสุดสูงขึ้นไหม
ค่ะ อืม
นะครับถ้ากลับย้อนกลับลงมาที่ต่ำกว่า 1,500 1,510 จุดแล้วก็ซื้อเลยครับนะฮะแล้วก็การซื้อเข้ามาในรอบนี้ก็ต้องดูว่า stop loss ที่ 1475 เป็นจุดสำคัญถ้าไม่ย้อนกลับลงมาแล้วก็สบายแล้วครับตลาดก็กลับขึ้นไปใหม่
นักลงทุนทุกท่านค่ะสิ่งที่ฟังคุณวิกิตตอนนี้ ตัวเลขที่สำคัญที่สุดที่ท่านต้องจำไว้เพราะรอบที่แล้วท่านเพ่นไม่ทันคำว่า stop loss นั่นเองนะคะ
ครับ
stop loss ตัวเลขที่เกิดขึ้นสำหรับดัชนีหุ้นไทยต่อจากนี้ไปในบริเวณ 1,475 เกิดอะไรขึ้นขายปรึบแล้วก็ลงมารอข้างล่างแต่ถ้า
ใช่ short แล้วเก็นพอร์ตแล้วมาซื้อ คืน
short against port นะคะไม่งั้นท่านจะเสียโอกาสแต่ถ้าในกรณีทุกท่านที่จะลงทุนในประเทศไทยต่อยาว3เดือน6เดือนหรือว่า12เดือนข้างหน้า
ครับ
ก็ยืนเฉยๆนิ่งๆไป
ก็รอดูฮะว่าถ้าใครจะลงทุนรอบหน้าจริงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
1,530 ทะลุขึ้นไปเสร็จแล้วยืนเหนือหรือว่ายืนแถวนั้นได้เนี่ยก็ follow buy หรือว่าจะเป็นการเล่นรอบกลับขึ้นไปใหม่ แต่โดยส่วนตัวผมว่ายังไม่ต้องรีบหรอกครับ
ค่ะ
1,530 ผ่านหรอกแล้วมันจะย่อลงมาให้ท่านได้ซื้อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะได้ซื้อแถวประมาณ
ค่ะ อืม
1,515 1,520 อีกครั้งหนึ่ง ฮะเราค่อยไปเข้าตอนนั้นก็ได้ไม่ต้องกลัวว่าจะตกรถนะครับตลาดมีโอกาสให้เสมอ
ค่ะแต่ถ้าท่านนักลงทุนนะคะที่เข้าซื้อเก็บไว้ตอนวันศุกร์
วันศุกร์
ทำยังไงต่อฮะ take profit ยังไงคะ
ก็ หนึ่งอย่างที่เรียนนะครับหุ้นที่ผมแนะนำไปใครที่คิดว่ามีกำไรพอใจแล้วล็อกกำไร
ครึ่งหนึ่ง
นะครับครึ่งหนึ่งก็ได้หรือจะขายหมดเลยก็ได้แล้วก็มาถือเงินสดรอดูนะครับว่า มีภาพของการทะลุแนวต้านขึ้นไปได้ไหมถ้าทะลุขึ้นไปได้ก็ let profit run ต้องเรียนอย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าทะลุขึ้นไปได้ก็ถือต่อไปแต่ถ้าทะลุไม่ได้ก็ขายล็อกกำไรออกมา ถือรอดูสักวันสองวันนะฮะ
ค่ะถือรออีกสักวันสองวันนะฮะ
ใช่ใช่ครับวันนี้พรุ่งนี้นะ
สถานการณ์ที่คุณวิกิตพูดถึงนะฮะ
ครับ
ถ้าเป็นจิตวิทยาของการลงทุนแล้วอะ
ครับ
ถ้า เราคิดกลับกันสมมุติว่าทุกคนยังกลัวอยู่
ครับ
ถ้าเราจะลองเสี่ยงในการลงทุนตอนนี้ ดีหรือไม่ดีคะ คือไม่คิดเหมือนพวกคุณคิดอะ
เสี่ยงในการลง เสี่ยงในการลงทุนตอนนี้ดีไหม
อ่าฮะ
ดีครับก็ใครที่รับความเสี่ยงได้สูงก็ซื้อไปเลยไม่ต้องกังวล
<laughs> High risk high return
ใช่ใช่ครับเพราะว่าถ้าใครที่มองในเรื่องของการรับความเสี่ยงได้ผมว่าก็ซื้อเบสไปเลยครับไม่ต้องมานั่งรอมันจะเสียโอกาส
อ๋อมันก็เลือกได้
นะครับตรงนั้นก็สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้อยู่แล้วผมก็ไม่ค่อยกังวลนะครับคนที่รับความเสี่ยงได้ก็จะรู้อยู่แล้วในเรื่องของการซื้อแล้วก็ขายเร็วนะครับ
ค่ะ อืมค่ะพอต้องรู้นะคะคุณผู้ชมนักลงทุนทุกท่านนะคะการลงทุนไม่มีขึ้นได้อย่างเดียวนะแต่เวลาลงเนี่ยพวกท่านจะลงแล้วทิ้งแล้วได้กำไรกันหรือเปล่าสำคัญตรงนั้น
อืมอืมใช่
ค่ะ ค่ะก็ไม่มีอะไรในสำหรับสัปดาห์นี้
ครับยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ
ปัจจัยบวกเกิดขึ้นยังไม่มีใช่ไหมคะ
ปัจจัยบวกก็เรื่องหลักๆก็คงจะเป็นในเรื่อง ในต่างประเทศนะครับที่ sentiment มันทำให้บ้านเราดูดีขึ้นมาด้วยพอดีว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไอ้พวกตัวยุโรปนะครับไอ้ตัวไซปรัสอะไรที่มีปัญหากันเนี่ยมันก็ทำให้
อืม
sentiment แย่แล้วก็เสียรูปเสียลงมานะครับแต่ว่าทุกอย่างมันจะกำลังจะกลับไปละ
ค่ะ อืม
กลับไปเป็นเหมือนเดิม
ค่ะ
ถ้ามัน rebound ไปต่อได้เนี่ยหุ้นเราก็คงจะมีโอกาสในการเล่นรอบต่อไป
ถ้า rebound ต่อไปได้ก็เล่นรอบข้างบนนะคะ
ครับ ใช่ขึ้นไปเล่นข้างบนกัน
ระดับบน ต่อเนื่องทะลุ high เดิม ทะ
ทะลุ
ลุ high เดิม
high เดิมไหมเหรอฮะ
อือ
เอาเป็นทีละ step ไปก่อนแล้วกันครับผมมอง
ค่ะค่ะ
index เนี่ย 1,600 ไม่ใช่ง่ายที่จะกลับขึ้นไป
1,600 อืมค่ะ
นะครับอาจจะเป็น 1,550 แล้วก็ผันผวนอยู่ตรงนี้สักระยะหนึ่งก่อน
ค่ะขึ้นลงขึ้นลงบริเวณนี้ก่อน
ใช่
อืมค่ะค่ะค่ะได้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ